สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบอนกาบกันนะคะ บอนกาบตัวนี้นะคะ เป็นบอนเก่ามีชื่อด้วยนะคะ บอนกาบตัวนี้มีชื่อว่าพระยานาคราชนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ นี่เป็นต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ พญานาคราชนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ให้เทียบ ใหญ่กว่ามือเราอีกนะคะ นี่นะคะพญานาคราช มีกระดูกเส้นสีสีแดงเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นใบสีชมพูค่ะ เป็นกัดเม็ดกัดลายแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูช้าๆชัดๆเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ เป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบที่ไม่มีแข้งนะคะ นี่นะคะ พญานาคราชค่ะ วันนี้เรามีมาแบ่งด้วยนะคะพญานาคราช แต่มีแต่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย เพราะว่าไซส์ที่เรามีมาแบ่งนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ มีทั้งหมดสี่กระถางนะคะ นี่นะคะ ไซส์แยกหน่ออยู่ในกระถางหกนะคะ คงจะแพ็คยากน่าดู แต่ว่าแพ็คได้ค่ะ อันนี้เป็นพญานาคราชนะคะ เป็นไซส์หน่อนะคะ เป็นไม้แยกหน่อไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ไซส์นี้ก็สามารถตั้งไว้รอหน่อได้เลย เพราะว่าเป็นไซส์แยกหน่อ จะให้หน่อเร็วกว่าไม้ผ่านะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่มีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ทั้งสี่หน่อเลยนะคะ ใครสนใจโทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ นี่นะคะต้นแม่พันธุ์ค่ะ ต้นใหญ่มากเลย นี่เริ่มมีหน่อชุดที่สองแล้วนะคะ มีสามหน่อนี่นะคะ เอาไว้เวลาว่างๆเดี๋ยวค่อยมาแยกกันนะคะ วันนี้มาแบ่งสี่กระถางก่อนนะคะ มีทั้งหมดสี่กระถางนะคะ กัดสีกัดลายแล้วเรียบร้อย ไซส์ใหญ่มาก ล้นล้นกระถางหกกันเลยนะคะ ใครสนใจโทรมาได้นะคะ ที่สวนแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ ไซส์กระถางหกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ อันนี้ต้นแม่ใบใหญ่มาก นี่นะคะ สวยมากนะคะ สีชมพู กระดูกแดงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจโทรมาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวน ศศิภาไว้นะคะ วันต่อไปเราจะพาไปดูบอนสีตัวไหน อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ